สวัสดีค่ะรวงข้าวนะคะ
สวัสดีค่ะ น้ำผึ้งนะคะ
วันนี้จะมาแนะนำบะหมี่กึ่งสำเร็จรูป ไม่ต้องงอน้ำร้อนก็อิ่มท้องได้ มีสองรสชาติ มีรสมาล่า
ชาบูน้ำดำค่ะ
วันนี้จะมา ทำรสชาติมาล่ากันดีกว่านะ
มาละ โอเคเรามาเริ่มทำกันเลยนะคะ ขั้นตอน
ขั้นตอนแรกก็แกะถุงออกก่อน
แกะเลย พอแกะถุงมานะคะ ก็เปิดฝ้าค่ะ
เปิดฝ้าออกมานะคะ
ก็จะมีข้างในก็จะมี ช้อน
มีช้อน
มีเห็ดนะคะ
แล้วก็มีผงมาลา
แล้วก็เป็น เส้นนะคะ
จะมี ถ้วย
แล้วก็จะมีทุ่งทำความร้อนค่ะ
ขั้นตอนแรกเลยนะคะ ก็ตัวนี้ ทุ่งทำความร้อนแค่เราฉีก
ฉีกซองออกนะคะ
ซองออก
ขั้นตอนง่ายๆนะคะ
ขั้นตอนง่ายๆ ใส่ลงไปในถ้วยตัวนี้นะ
ข้อน้ำ
แล้วก็เติมน้ำเทียมขอบถ้วยนี้
โอเค แล้วก็เติมน้ำลงไปนะคะเทียมครอบ
ใช้แค่น้ำปกตินะ ไม่ต้อง
อ๋อมันจะเป็นทุ่งทำความร้อนในตัวนะคะ ต้องรอน้ำร้อนเลย แล้วก็
ขั้นตอนต่อไป ก็
วาง
วางถ้วย
ค่ะ เนี่ยก็จะเริ่มร้อนเลยนะคะ
ขั้นตอนต่อไปก็ ใส่บะหมี่กึ่งสำเร็จรูป บะหมี่กึ่งสำเร็จรูปลงไป
โอเค แล้วก็จะมี เห็ดนะคะ ตัดใส่ลงไปเลย จะมีพ่อง มาลา
ห้องมาลา
ขั้นตอนง่ายมากค่ะ
ถ้าพี่ๆน้องๆคนไหนที่อยากจะใส่หมึกใส่กุ้ง ใส่ลูกชิ้นหรือใส่ปูอัดก็สามารถใส่ได้นะตัวนี้ ก็คือซุกได้เหมือนกันจะใส่ไข่อะไรก็ได้
ใส่น้ำตาม ที่เราทำ แบบ ใส่
ขอน้ำเพิ่มด้วย
ได้ไหมโอเคค่ะ ใส่หมดเลย แล้วก็จะมีไข่นะคะ วันนี้เราก็จะมาใส่ไข่
วันนี้เราจะมาใส่ไข่
เอาไข่ใส่ลงไป ก็จะเริ่มร้อนเรื่อยๆนะคะตัวนี้ ใส่ไข่เลยแป๊บนึงนะคะ เราจะทำให้มันลงไป มันจะได้สุก เป็นโซนตัวนี้นะคะ ก็เกลี่ยๆลงไปน้อยๆให้มันจมน้ำนะคะ แล้วก็ปิดฝ้าค่ะ
ใช้ฝ้าตัวนี้นะคะ ปิดลงไป
ปิดให้สนิทเลยนะคะ โอเค ปิดสนิทแล้ว แล้วก็ทิ้งไว้ประมาณ 5-10 นาทีนะคะ
ไม่ ถึง10 นาทีนะคะ ก็สามารถทานได้นะคะ
สังเกตค่ะควันจะขึ้นแล้วตอนนี้ แล้วก็รอ
เดี๋ยวเรามารอดู ตอนที่ว่า ครบ10หรือว่ามันไม่ถึง10 นาทีอ่ะเดี๋ยวก็เราจะมาเปิดดูกัน
ประมาณ 8 ค่ะใช่ 8ก็สุกแล้ว
ควันสงบแล้วมาเปิดดูกันดีกว่า
คงจะสุกแหละ มาดูหน้าตากันเลยนะคะ แท
ว้าว
้ ว้าวน่ากิน
น่ากินมาก
เข่งมากที่ได้ออกนะคะ ไข่ก็สุกน่าสุกอย่าง
ถ้าใครชอบรสจัดๆต้องยกให้หม่าล่า
อยู่อเมริกา
ถ้าใครชอบรสแบบ จืดๆหรือว่าสไตล์ญี่ปุ่นก็ต้องเป็นชาบูน้ำดำ
ถ้วยร้อนก็ร้อนไง
<laughs> ไม่ร้อนร้อนมากเลย
ชิมชิมชิมหลวงข้าวชิม นี่น้ำลายย้อยนะเนี่ย ฟังเสียงนะคะทุกคนฟังเสียงน้องหลวงข้าว คงจะอร่อยมาก
สุดยอด
ยกนิ้วเลยนะคะทุกคนยกนิ้ว ไม่อยากจะพูดให้เชื่อแต่ต้องไปลอง ถ้าลองแล้วก็คงจะติดใจเนาะ
ใครที่ชอบข้าวปลาตัดย่าง คนชาวสวนอ่ะต้องยกให้ตัวนี้เลยใช้แค่น้ำขวดเดียวเอง รู้มั้ย
ร้อย
อร่อยไหม
ร้อยอย่างงู้นี่
ยอด